อ้าวไปเลยลูกอธิษฐานจิตดีๆ
ครับ
ออกขึ้นให้ตรงนี้คือมงกุฎของพระเจ้า
ครับก็คือมงกุฎพระพุทธเจ้าครับ
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ ในระหว่างที่น้องภูผากำลังวาดวาดอยู่เออน้องหมิงก็เหล่ๆมองนะคะเราก็จะถามอะไรอาจารย์เชียงนิดหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์เห็นอะไรในตัวน้องภูผาคะเรียนว่าอายุแปดขวบเก้าขวบก็คงจะวิ่งไปวิ่งมาซุกซนไม่ได้ต่างอะไรกับเด็กผู้ชายทั่วไปไหมคะ
อย่างที่บอกอะครับว่าคนเราเกิดมาย่อมมีหน้าที่บางอย่างเป็นแรงอธิษฐานบางอย่างในการที่กลับมาเกิดเพื่อเผยแผ่อะไรบางอย่างหรือเพื่อสรรสร้างอะไรบางอย่างอย่างที่บอกแหละครับว่าภาพที่เราเห็นองค์พ่อพระพิฆเนศที่แผ่นดินอินเดียที่เผยแผ่มาจนถึงปัจจุบันถามว่าถ้าไม่มีจิตวิญญาณแห่งศิลปินในยุคนั้นจะถ่ายทอดองค์พ่อที่มีรูปมีเศียรเป็นช้างอย่างไรแล้วถามว่าการเวลาผ่านไปศิลปินต่างๆผู้ที่รังสรรค์พระพระฉายภาพของพระองค์
ค่ะ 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 เออ ค่ะ
ก็อาจจะต้องล่วงลับดับจากการที่กลับมาเกิดก็เหมือนกับเป็นการที่ยังทำให้พระฉายของพระองค์หรือภาพของพระองค์สาธิสลักษณ์ของพระองค์ยังคงปรากฏมีอยู่ในโลกทั้งนี้ทั้งทั้งหลายทั้งมวลก็ เป็นความเชื่อจากการที่เราเชื่ออย่างนี้แล้วเราทำหน้าที่ของเราให้ดี คุณเชื่อไหมว่าจากกระดาษเพียงแค่แผ่นเดียวน้ำหมึกสีเวลาเรามองในวันที่เราท้อแท้มันกลับสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้อย่างมหาศาล
ค่ะ
และอย่างที่บอกว่าพระคเนศเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่ไหนความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่หัวใจของเรา
อ๋อ
ที่ใจเราได้เห็นพระองค์ท่านดังที่ภูผาได้วาดให้อาจารย์ในที่
ใช่ใช่เนี่ยเราหันกลับไปดูรูปนั้นน่ะขอประทานโทษนะคะถ้าให้คนนั่งบอกเดียนนะคะแค่มุมใดมุมหนึ่งเดียนยังไม่สามารถเลยค่ะ
อาจารย์ฝันนะ
<laughs> แต่อาจารย์เชียงสามารถนั่งบอกกับน้องภูผาถึงภาพที่ตัวเองเห็นเป็นนิมิตแล้วให้น้องวาดออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่มหัศจรรย์น้องวาดกี่ภาพหรือมีภาพนี้ภาพเดียวในโลกนี้
ภาพนี้ภาพเดียวในโลกแล้วก็ตอนนั้นน้องอายุเอ่ออยู่มสามอะครับสิบสามขวบเอง
ประทานโทษเออ อย่าวาดเรียนนั่นนี่นู่นเลยนะคะมีคนมาขอซื้อไหมคะมูลค่าทั้งหมดกี่ล้านคะ
เคยมีคนมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ผมอยากจะขอซื้อภาพนี้อาจารย์บอกว่าคงให้ไม่ได้หรอกและแกก็บอกว่าอาจารย์เห็นว่าอาจารย์กำลังจะสร้างวัดในตอนนั้นนะครับสร้างเจดีย์
เออเออ ก็ก็ขายไปสิแล้วก็เอาเงินมาสร้างวัดแล้วเดี๋ยวเขาวาดใหม่ขายไปเรื่อย
แกเสนอให้สองล้านบาท
ๆเหรอ
อาจารย์ตอบว่าสองล้านเนี้ย เงินในชีวิตเราเราหาได้แต่ภาพที่ออกมาจากจิตใจในขณะนั้นเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นภาพใหม่ภูผาวาดใหม่ความรู้สึกก็ไม่ได้เหมือนเดิม
อืม เออเก็บไว้ดีกว่าเนาะ
อาจารย์ก็ถือว่าเก็บไว้คือเงินไม่ใช่สาระสำคัญแต่กลายเป็นว่าในสิ่งที่อาจารย์ไม่ได้ขายไปที่อาจารย์ไปสร้างวัดสร้างเจดีย์ในครั้งนั้นนะนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็สร้างสำเร็จนะ
อ๋อเหรอคะค่ะ
อืม
ทีนี้ ไม่ขายแต่ก็มีอยู่ภาพเดียวเดี๋ยววันข้างหน้าน้องเขาเรียนจบเสร็จแล้วเขาก็มาทำโน่นทำนี่เพิ่มก็น่าจะช่วยกันสร้างวัดสร้างวาได้ใช่ไหมคะ
โอ้ทำประโยชน์ได้อย่างมากมายคืออาจารย์จะบอกว่าภูผาเนี่ยที่อาจารย์เห็นมาเนี่ยคนเสนอราคาภาพให้น้องเนี่ยบางครั้งเกือบสิบล้านนะ เกือบสิบล้านแต่บางทีเนี่ยน้องน้องได้ไหมก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็วาดภาพขึ้นมาแล้วให้เขาไปประมูล งานงานหนึ่ง
ค่ะ
ช่องช่องใหญ่ช่องหนึ่งเนี่ยไปประมูลได้สตางค์เยอะเชียวเอาไปทำบุญให้กับอันนั้นเป็นอะไรนะลูก
เป็นเด็กที่เขาด้อยโอกาสแล้วก็น่าจะเป็นเด็กพิการด้วยครับ
อ่าเป็นเด็กพิการก็ไปมอบเป็นเงินไปให้หมดก็ถึงบอกว่าการที่เราจะสร้างคุณงามความดีบางครั้งมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องทำอะไรออกมาขายเพื่อให้ได้อะไรแต่เราต้องคิดก่อนว่าเราจะเผยแผ่อะไรแล้วสิ่งที่เจตนาหรือสารตั้งต้นของจิตเรามันดีมันจะดึงดูดให้เป็นความสำเร็จแต่ถามกลับกันนะในยุคสมัยปัจจุบัน
โอเค ค่ะ
ไม่มีปัญญาจะทำอะไรไงก็เลยต้องมานั่งวาดรูปองค์พ่อขายเพราะว่ามันขายได้อยู่แล้วนี่วาดรูปองค์พ่อบูลลี่มีในทุกทุกชั้นเคยเจอไหมผา
เคยเจอครับอาจารย์
อืมอืมอืม
ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใครจะว่ายังไงก็ช่างแม่น้องภูผาคิดยังไงลูก
แล้วก็สำหรับผมครับที่ผมมีองค์พ่อเป็นกำลังใจแล้วก็มีอาจารย์คอย สั่งสอนตลอด อาจารย์ก็จะเหมือนบอกผมว่าภูผาลูก เราเนี่ยวาดออกมาจากหัวใจที่เรามีความรักและศรัทธาต่อองค์พ่อรักและวางใจในองค์พ่อรวมถึงตัวอาจารย์ด้วย มันไม่ใช่ว่าตามที่เขาจะพูดอย่างนั้นมันมันอยู่ที่ว่าเราวาดเนี่ยเราเห็นคุณค่าในงาน
อืม
เกิดความรักเราต่องาน
ค่ะ
แล้วมีคนเห็นมุมเดียวกับเรามีความชอบ ก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ใจเขา เขาต้องการไม่ใช่เราไปบังคับเขา
ค่ะ
เขาจะเกิดความศรัทธาก็เพราะว่าใจเขาศรัทธาในในรูปของเราอันนี้คือสิ่งที่ผมได้จากอาจารย์ตลอดครับ
ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย